ใช่ใช่
ของใช้ผู้สาวผมทองอยู่ข้างๆข้างหน้าเลยฉันก็มองแต่เขาเลย
เอ้ย
คนอะไรมันหล่อยันเงาหล่อยันหลัง
หล่อจริงหล่อจริงหล่อมาก
พี่ปันลิเวอร์คือ
ในคลิปอะในคลิปไม่ชัดนะ แต่ดูก็รู้ว่าหล่ออะ
เออ
พี่ปันริเวอร์แบบเย่ตึงตุงตึงตุงน้องวีน้องวีน้องวี
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาจะร้องไห้นะ
เดี๋ยว
เขาร้องไห้นะ
ตอนคิมิวะร้องไห้เพราะปันเต้นจริงแบบ คือตอนแรกอะคิดว่า คือท่าเต้นอะคุณนนท์เป็นคนคิดไงแล้วมันไม่มีใครเต้นได้นอกจากคุณนนท์กันปะท่าเต้นมันคือคุณนนท์คุณนนท์นะดูหุ่นคุณนนท์ดิเออแล้วปันมันซ้อมตอนซ้อมหนูก็ไม่ได้ดูใช่ไหมแล้วพอมาดูจริงก็แบบ อย่างเอา เพื่อนเรามันทำได้เว้ยเต้นเท่มากก็เลยร้องไห้ภูมิใจเพื่อนมันเก่ง
น้องน้องปราง
เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้น เดี๋ยวผู้หญิงคนนั้นร้องไห้
ไม่ได้พูดถึงใครแถวนี้ ไม่ได้อยู่ข้างๆเลย
อ๋อจริงๆหัวทองที่พูดหมายถึงนิกกี้
เออใช่กำลังจะบอกเดี๋ยวคนที่จะร้องคนที่จะร้องไห้เดี๋ยวจะเป็นวีกับมายู
มาวีลองลองลอง
อ่า
มามามา
เราจบ Request Hour ของเราไปแล้วอุ้ยเราต้องพูด
อุ๊ย
ข้ามเลยข้าม
เราอย่าทำให้รู้ว่ากลัวขนาดนั้นสิ เราเข้าแบบเนียน